ทำนายดวงคนเกิดวันอังคาร ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ไพ่เทพฮินดู ห้า ใบ โมฮินีมูติ พญาครุฑ คาลีมา ภัทรคาลี และพระแม่ลักษมีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธ วันแห่งการสื่อสารและการปรับตัวสำหรับคนเกิดวันอังคาร ผู้ที่มีพลัง ความกล้า และความจริงจัง วันนี้ไพ่ทั้ง ห้า ใบ ได้สะท้อนเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพครับ หนึ่ง ตัวตน ไพ่โมฮินีมูติ ปางนางฟ้ามายาแห่งพระวิษณุ วันนี้คุณจะโดดเด่นในด้านเสน่ห์และการสร้างแรงดึงดูด ข้อดี คุณจะมีคนชื่นชม เชื่อมั่น และพร้อมให้ความร่วมมือ ข้อควรระวัง ระวังภาพลักษณ์ที่ดูดีเกินจริง จนถูกมองว่าไม่จริงใจ คำแนะนำ ใช้เสน่ห์ควบคู่กับความจริงใจ จะทำให้คุณได้รับทั้งความรักและความเชื่อถือ สอง การงาน ไพ่ครุฑพาหนะของพระวิษณุ การงานวันนี้เน้นเรื่องการเคลื่อนไหวและความกล้าหาญ ข้อดี คุณมีพลังในการจัดการงานใหญ่ และแก้ปัญหาที่ติดขัดได้รวดเร็ว ข้อควรระวัง ระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป อาจทำให้พลาดรายละเอียดสำคัญ คำแนะนำ ใช้ความเด็ดขาดแต่ควบคู่กับสติ จะทำให้งานสำเร็จและได้รับการยอมรับ สาม การเงิน ไพ่คาลีมา พระแม่กาลี การเงินวันนี้มีความผันผวน ต้องใช้สติให้มาก ข้อดี คุณมีโอกาสปลดภาระเก่าๆ หรือเคลียร์หนี้สินบางอย่างได้ ข้อควรระวัง ระวังรายจ่ายฉุกเฉิน หรือการเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่คาดคิด คำแนะนำ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง และเก็บสำรองไว้สำหรับสถานการณ์เร่งด่วน สี่ ความรัก ไพ่ภัทรคาลี เทพีแห่งความมืด ความรักวันนี้มีความเข้มข้น อาจมีทั้งสุขและทุกข์ผสมกัน คนมีคู่ ระวังการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรืออารมณ์รุนแรง คนโสดอาจมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่ต้องใช้เวลาพิจารณาให้ดี ข้อควรระวัง อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล คำแนะนำ เปิดใจคุยด้วยความสงบ จะทำให้ความรักสมดุลมากขึ้น ห้า สุขภาพ ไพ่พระแม่ลักษมี สุขภาพวันนี้มีแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะด้านพลังชีวิตและความสดชื่น ข้อดี คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีแรงทำสิ่งต่างๆ ข้อควรระวัง ระวังเรื่องความเครียดสะสม หรือการใช้ร่างกายหักโหมเกินไป คำแนะนำ พักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้ใจเบิกบาน บทสรุป วันนี้ของคนเกิดวันอังคาร สะท้อนถึง เสน่ห์ พลัง และความผันผวน ตัวตน คุณโดดเด่น มีแรงดึงดูด การงาน กล้าลุย และจัดการปัญหาได้สำเร็จ การเงิน ต้องระวังความผันผวน และวางแผนให้รอบคอบ ความรักอาจเจออารมณ์แรง แต่ก็มีโอกาสพัฒนา สุขภาพ แข็งแรงสดใส แต่ควรดูแลใจและการพักผ่อน ข้อดี คุณมีพลังในการสร้างโอกาส และความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ ข้อควรระวัง อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ และควรจัดการการเงินให้รอบคอบ ปิดท้าย วันนี้หากคุณใช้เสน่ห์อย่างจริงใจ และทำทุกอย่างด้วยสติและความสมดุล คุณจะผ่านวันไปได้อย่างมั่นใจ และพบความสุขที่แท้จริงครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ